บนดอยอินทนนท์หลังอุณหภูมิลดต่ำเหลือ 11 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวตั้งแต่ช่วงเช้า โดยเมื่อเวลา 7 นาฬิกาค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปานค่ะ 13 องศาเซลเซียส และที่ทำการอุทยานแห่งชาติค่ะ 18 องศาเซลเซียส ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างมาเก็บภาพความประทับใจในยามเช้า และสัมผัสอากาศหนาวในช่วงต้นฤดูหนาว โดยอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่นการเดินป่ากางเต็นท์ขี่จักรยานเสือภูเขา และชมวิถีชีวิตของชาวเขาค่ะ
ด้านนายสุรพลเกียรติชยากรที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมอาเซียนกล่าวว่า ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่เข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังจากเกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมาสัมผัสอากาศหนาวที่ดอยอินทนนท์ในช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
อินทนนท์นั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ มียอดเขาสูงที่สุดในประเทศไทยถึง 2,569 เมตรนะครับ มีน้ำตกที่สวยงาม มีมหาธาตุเจดีย์ มีตลาดม้งนะครับ มีหมู่บ้าน ม้งที่งดงามนะครับ โครงการหลวง มีน้ำตกใหญ่ๆถึง 5 น้ำตก น้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยก็คือน้ำตกแม่ยะนะครับ น้ำตกแม่กลาง น้ำตกสิริภูมิ น้ำตกวชิรธาน มันรวมความสวยงามอยู่ที่ ดอยอินทนนท์ทั้งหมดเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาชม
ค่ะ